ไม่อยู่ในรถอยู่ในรถ ที่หนึ่งใส่เรียกว่ารุ่นมหาเศรษฐีค่ะ อาบน้ำก็เลยถอด ใช้คำว่าอาบน้ำใช้คำว่าเล่นน้ำดีกว่า ปกติยังคะปกติแล้วกดหนึ่งขึ้นมาให้หนึ่งหน่อย จะบอกว่า ลาวงวดที่แล้วก็เป็น งวดนี้เอาอีกค่ะปู่ ปู่ขางวดนี้เอาอีกค่ะปู่ ขออีกค่ะปู่
ไปนั่งจะมา
ฮะ
ไปนั่งมา
ไม่รู้ถามดิ
ขอไปที่
เอาเหรอ10 ล้อนะ
ไม่
เปลี่ยนรถ ใช่ป่ะไปเปลี่ยนที่บ้านเราเหรอหรือว่าอะไร
ไม่
ถามก่อนสิโทรถามก่อนจะได้ให้ถูก จะได้ฝากเอาของด้วย สวัสดี 17,400 คนดู ป้าไอขอปู่หน่อย เนี่ย ปู่ขา ขอกล้องปู่ กล้องปู่ นั่นแหละโอเค 20,000 คนดูอีก 4,000 คนค่ะ คืนนี้ปล่อยรัฐบาลไทย คืนนี้ปล่อยรัฐบาลไทยลงกลุ่ม คืนนี้ปล่อยรัฐบาลไทยลงกลุ่ม คืนนี้นะคะปล่อยรัฐบาลไทยลงกลุ่ม โทรไปจองคิวให้หน่อยดิพรุ่งนี้ ที่เดิมนะ จองให้หน่อย สวัสดี 20,000 คนค่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากได้แนวทางลาวพัฒนาจิ้มลิงก์ที่ปักหมุด งวดที่แล้วปู่ให้โชคเน้นๆวันนี้ปู่จะต้องให้ทั้งฮานอยและลาว วันนี้ปู่ไม่ใช่จะต้องให้ปู่จะให้นะคะปู่จะให้ทั้งฮานอยและลาวนะคะ โอ้พูด ประมาทล่วงเกินมากเลยคำพูดหนู คำพูดหนูคือประมาทล่วงเกินปู่มากๆหนูขอโทษนะคะปู่ สวัสดีนะคะ 21,000 นะคะ 21,000 คนนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะ หนู เปิดทำไม
ไม่ได้เปิด
มันปิดตรงไหนอะ
เหมือนมันติดอยู่กับไฟเลยอะ
ไม่ใช่มันต้องมีที่ปิด สวัสดี 21,500 คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะอยากได้แนวทางลาวพัฒนาจิ้มที่เราจะปล่อยรัฐบาลไทยในกลุ่มกันนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยสวัสดีพี่นิวด้วยนะคะ ใครรอเลขธูปปู่ก็เดี๋ยวจะจุดให้นะคะเดี๋ยวจะจุดนะเดี๋ยวจะจุดเลขธูปปู่นะจ๊ะรอก่อนนะ สวัสดีนะคะ 10,000 คนใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดี 10,000 คนใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ดูหน้า ไม่ได้ทาแป้งไม่ได้อะไรเลยอะ ป้า ขอกระดาษหน่อยกระดาษกับปากกา สวัสดีนะคะเมื่อวานนี้นะคะฮานอยเรา เมื่อวานนี้ฮานอยเราก็เข้าพิเศษกับปกติ คืนนี้ปล่อยรัฐบาลไทยลงในกลุ่ม นะคะคืนนี้ปล่อยรัฐบาลไทยลงใครรอเลขธูปปู่เดี๋ยวหนึ่งมาไลฟ์เลขธูปปู่ให้นะคะใครรอเลขธูปปู่เดี๋ยวหนึ่งมาไลฟ์เลขธูปปู่ให้โอเคนะคะ คือซื้อแปรงมาเพราะว่า คนขายเครื่องสำอางอะเนาะ เขาอยู่ว่าแม่ต้องมีแปรงนะ ซื้ออันนี้มาแปรงอันนี้มาประมาณสักครึ่งปีแล้วค่ะ แต่ว่า ใช้นี่ไม่ถึง10 ครั้ง ใช้ไม่ถึง10 ครั้งสวัสดี 22,300 คนดู ใครเข้ามาแล้วนะคะฟังนะคะ เดี๋ยวใครรอแนวทาง ใครรอเขาเรียกว่าอะไรธูปปู่เดี๋ยวจะไปจุดให้ขออนุญาตเป็นผู้เป็นคนก่อนสักนิดนึงหากเป็นผู้เป็นคนแล้วนะคะก็จะได้ไปจุดธูปปู่นะคะ วันนี้เจอไลฟ์สดที่แม่กำลังจะไปจุดประทัดแก้บนในไข่ปาร์ต แม่สวย คิ้วดำคิ้วหนึ่งดำปีแล้วค่ะแต่ว่าหนึ่งไม่ได้นี่นะไม่ได้หนึ่งจะบอกก่อนนะไม่ได้ไปวัดเจดีย์ค่ะ หนึ่งไม่เข้าวัดเจดีย์มาครึ่งปีแล้วมั้งคะ เป็นคนโคราชนี่คะพอเป็นคนโคราชก็จะชอบพูดภาษาโคราชแต่ว่าฉันก็กลัวพวกแกฟังไม่รู้เรื่องนั่นแหละเพราะว่าลูกค้าหนึ่งก็จากหลายพื้นที่เนาะก็มาจากแบบ เหนือใต้อีสานออกตกเนี้ย เราก็เลย กลัวพูดไปแล้วก็คนฟังก็ฟังไม่รู้เรื่อง มึงพูดอะไรวะ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าภาษาโคราชเนี่ยฉันก็ชอบพูดฉันอยู่กับบ้านฉันก็พูดภาษาโคราชอย่างเดียว แล้วฉันเป็นคนด่านขุนทดค่ะ เป็นคนด่านขุนทดโดยกำเนิดก็เลยชอบพูดภาษาโคราชไม่ใช่ว่าชอบหรอกแต่มันเป็นภาษาตาบ้านก็ต้องพูดอยู่แล้ว ปะรัมปะลัมปั๊มปั๊ม ชีวิตดูแบบมีความสุขเนาะไม่สะทกสะท้านอะไรเลยเนาะ หมายถึงตัวเองเนี่ย เคยกลัวอะไรดอกแกเอ้ยเกิดมาเป็นคนข้างเดียว ฉันน่ะจะบอกนะฉันให้หวยพวกแกนะฉันเจอขู่สารพัดเลยนะ ฉันโดนขู่สารพัดหนึ่งจะบอกนะว่าอยู่ตรงนี้นะ ดีนะสำหรับหนึ่งหนึ่งมองว่าดีหนึ่งก็เจอขู่เจอก่อกวนเยอะแยะมากมายสารพัด เยอะแยะเลยก็มีผู้ใหญ่เมตตา คอยแบบดูแล ผู้ใหญ่เมตตา ให้ความแบบเอ็นดูเรา แล้วก็รู้สึกดี นะคะ เว็บเดียว ที่หนึ่งเล่นคือเว็บพารวย เพราะฉะนั้น ใคร นะคะ อยากลอง จิ้มแทงเองก็ทักก็จิ้มที่ปักหมุดได้เลยค่ะไปสมัครได้เลยเว็บพารวย เว็บพารวยมันจะเป็น auto มันฝากถอนแบบ auto นะคะ auto ทุกอย่าง แต่ตอนนี้ ที่ตาค่อยหายไปไหน